ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดกาฬสินธุ์เป็นหน่วยงานส่วนกลาง สังกัดกองตรวจการประมง กรมประมง มีหน้าที่ความรับผิดชอบในการควบคุมการทำการประมงให้เป็นไปตามพระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม และส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำโดยชุมชนมีส่วนร่วม มีหน่วยงานภายใต้สังกัด คือหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนน้ำอูน จังหวัดสกลนคร และหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น มีอัตรากำลังรวม สามสิบห้า นาย ประกอบด้วยข้าราชการ หก นาย ลูกจ้างประจำ ห้า นาย พนักงานราชการ ยี่สิบเอ็ด นาย จ้างเหมาบริการ สาม นาย มียานพาหนะในการปฏิบัติงาน ประกอบด้วยรถยนต์ จำนวน แปด คัน เรือตรวจการ จำนวน สิบห้า ลำ รับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวม สิบสอง จังหวัด แหล่งน้ำที่สำคัญได้แก่ อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาว อ่างเก็บน้ำเขื่อนน้ำอูน หนองกุดทิง แม่น้ำสงคราม แม่น้ำชี แม่น้ำมูล เป็นต้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดกาฬสินธุ์และหน่วยงานในสังกัด ได้รับงบประมาณในการดำเนินการตามแผนงาน โครงการ ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมควบคุมเฝ้าระวังการทำการประมงในพื้นที่แหล่งน้ำจืด แผน สามสิบสอง ครั้ง ผล สามสิบสอง ครั้ง ผลคดีแยกเป็นชนิดเครื่องมือดังต่อไปนี้ หนึ่ง อวนลากทับตลิ่ง จำนวน ยี่สิบแปด คดี สอง ไอ้โง่หรือลอบพับได้ จำนวน สาม คดี สาม ข่ายลอยประกอบไม้กระทุ้งน้ำ จำนวน สิบสอง คดี ผู้ต้องหา สอง ราย สี่ กางกั้นทางเดินสัตว์น้ำ จำนวน สี่ คดี ห้า กางกั้นประกอบยอขันช่อ จำนวน หนึ่ง คดี หก โพงพางและโต่งเต้น จำนวน สอง คดี เจ็ด ใช้กระแสไฟฟ้าทำการประมง จำนวน สิบเอ็ด คดี ผู้ต้องหา แปด ราย แปด ลี่ จำนวน สี่ คดี และ เก้า ทำการประมงในเขตรักษาพันธุ์สัตว์น้ำ จำนวน สิบเก้า คดี ผู้ต้องหา หนึ่ง ราย รวม แปดสิบสี่ คดี ผู้ต้องหา สิบเอ็ด ราย สอง กิจกรรมการแก้ไขปัญหาการทำการประมงผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นตามฤดูกาล หรือกรณีเร่งด่วน แผน เก้า ครั้ง ผล เก้า ครั้ง ผลคดีแยกเป็นชนิดเครื่องมือดังต่อไปนี้ หนึ่ง อวนลากทับตลิ่ง จำนวน หนึ่ง คดี สอง ไอ้โง่หรือลอบพับได้ จำนวน สอง คดี สาม ข่ายลอย จำนวน หก คดี สี่ อวนล้อมจับ จำนวน หนึ่ง คดี ห้า กางกั้นทางเดินสัตว์น้ำ จำนวน สอง คดี หก โพงพางและโต่งเต้น จำนวน หนึ่ง คดี เจ็ด ลี่ จำนวน หนึ่ง คดี และ แปด ทำการประมงในเขตรักษาพันธุ์สัตว์น้ำ จำนวน สอง คดี รวม สิบหก คดี สาม กิจกรรมควบคุมเฝ้าระวังการทำประมงในฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่ หรือวางไข่ เลี้ยงตัวอ่อน ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ผลคดีแยกเป็นชนิดเครื่องมือดังต่อไปนี้ หนึ่ง อวนลากทับตลิ่งจำนวน สอง คดี สอง ไอโง่หรือลอบพับได้จำนวน หก คดี สาม อวนล้อมจับจำนวน หนึ่ง คดี ผู้ต้องหา สาม ราย สี่ ข่ายลอยจำนวน ยี่สิบห้า คดี ห้า ยอขันช่อจำนวน สิบสี่ คดี ผู้ต้องหา หนึ่ง ราย หก แหจำนวน เจ็ด คดี ผู้ต้องหา สาม ราย เจ็ด กางกั้นทางเดินสัตว์น้ำจำนวน หนึ่ง คดี แปด โพงพางและโต่งเต้นจำนวน เจ็ด คดี เก้า ใช้กระแสไฟฟ้าทำการประมงจำนวน หนึ่ง คดี ผู้ต้องหา หนึ่ง ราย และ สิบ ทำการประมงในเขตรักษาพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน สอง คดี รวม หกสิบหก คดี ผู้ต้องหา แปด ราย รวมคดีตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก คดี ผู้ต้องหา สิบเก้า ราย สี่ กิจกรรมปฏิบัติงานร่วมกับชปภ.ประมง แผน สาม ครั้ง ผล สาม ครั้ง ห้า กิจกรรมเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนประมง แผน สาม ชุมชน ผล สาม ชุมชน ได้แก่ หนึ่ง ชุมชนประมงบ้านคำศรี หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ สอง ชุมชนประมงบ้านโพนแพง หมู่ที่ สิบเก้า ตำบลหนองสนม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร สาม ชุมชนประมงบ้านตาดไฮ หมู่ที่ ห้า ตำบลโคกม่วง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู ได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชน ดังนี้ หนึ่ง การจัดทำเขตอนุรักษ์สัตว์น้ำของชุมชน จำนวน สาม แห่ง พื้นที่รวม สามร้อยสิบแปด ไร่ สอง การสร้างแหล่งอาศัยสัตว์น้ำ จำนวน ยี่สิบ จุด สาม กำหนดกฎกติกาชุมชนในการบริหารจัดการ จำนวน สาม ฉบับ สี่ การอนุบาลสัตว์น้ำและการปล่อยสัตว์น้ำ จำนวน สามแสนสองพันห้าร้อย ตัว ห้า การตรวจตราเฝ้าระวังผู้ฝ่าฝืนกฎกติกาของชุมชน จำนวน สี่ ครั้ง หก โครงการฝึกอบรมยุวประมง แผน หนึ่ง ครั้ง ยี่สิบ ราย ผล หนึ่ง ครั้ง ยี่สิบ ราย เจ็ด โครงการฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของชปภ.ประมง แผน หนึ่ง ครั้ง ยี่สิบ ราย ผล หนึ่ง ครั้ง ยี่สิบ ราย งบประมาณค่าดำเนินงานที่ได้รับการจัดสรร เป็นเงิน ห้าล้านแปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดสิบจุดสองเก้า บาท เบิกจ่ายแล้วเป็นเงิน ห้าล้านหกแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเก้าจุดสามเจ็ด บาท คิดเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้แผนงานโครงการที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณแล้ว ศูนย์ยังได้ดำเนินกิจกรรมตามนโยบายของกรมประมง ได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมจิตอาสา หนึ่งศูนย์ หนึ่ง หน่วย หนึ่ง ชุมชนประมงต้นแบบ ได้ดำเนินการร่วมกับชุมชน จำนวน สาม ชุมชน ได้แก่ หนึ่ง ชุมชนประมงบ้านหนองโน หมู่ที่สาม ตำบลหัวหิน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ สอง ชุมชนประมงบ้านกุดดุ หมู่ที่สามและสี่ ตำบลดินดำ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น สาม ชุมชนประมงหนองค้องคำ หมู่ที่สิบ ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชน ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมประชาสัมพันธ์ แจ้งข้อมูลข่าวสารด้านการประมงและกฎหมายประมง สอง กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน สาม กิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชน และการบริหารทรัพยากรประมง สี่ กิจกรรมบริหารจัดการทรัพยากรประมง การเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำ ห้า กิจกรรมช่วยเหลือสังคม หก กิจกรรมควบคุมเฝ้าระวังการทำประมงผิดกฎหมาย กิจกรรมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารสถานที่ภายในหน่วยงาน เพื่อให้เกิดความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีความสวยงามน่าอยู่ น่าทำงาน และเป็นที่ประทับใจต่อผู้มาติดต่อราชการ กิจกรรมบำรุงรักษาซ่อมแซมยานพาหนะให้ใช้งานได้ดีอยู่เสมอ เพื่อให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงานและภารกิจกรณีเร่งด่วน กิจกรรมอื่นๆที่ได้ดำเนินการร่วมกับหน่วยงานของกรมประมงในพื้นที่รับผิดชอบ เช่น การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันสำคัญต่างๆ การช่วยเหลือผู้ประสบภัย การสนับสนุนยานพาหนะในการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานและสถาบันการศึกษาต่างๆ เป็นต้น สามัคคี มีวินัย รู้หน้าที่ มีจิตอาสา